Amazfit Balance 2 นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดและนี่ฮะ helio strap ตรวจจับคุณภาพการนอนและการ Recovery แล้วก็ออกกำลังกายได้ด้วยนะ นี่คือ Gadget Smart Watch แล้วก็เครื่องติดตามวัดสุขภาพที่แนะนำจาก Amazfit ครับ เรือนเดียว balance ได้ทั้งวันกับ Balance 2 นะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องการนาฬิกาที่เป็นตัวท็อปเนาะตัวสุดยอดตัวนี้เป็นตัวกลางๆ และตอบโจทย์ครบครันตั้งแต่ตื่นนอนวิ่ง พักผ่อนทำงานกลับมาใช้ชีวิตประจำวันอยู่ที่บ้าน แล้วก็เข้านอนเรียกว่าครบครันเป็นเรือนที่จะมาดูความสมดุลในชีวิต balance ในชีวิตของเราทั้งไลฟ์สไตล์แล้วก็การออกกำลังกายนะนี่คือ amazfit Balance 2 รุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ ว่ากันถึงนิยามของเรือนนี้กันก่อน ผมว่าเรือนนี้คือ Smart Watch ที่ดูแลเรื่องไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวัน รวมถึงมีฟีเจอร์เกี่ยวกับสุขภาพ แล้วก็หน้าตาเรียบๆหรูๆเนาะแต่ว่าฟีเจอร์ลงลึกจริงจังพอสมควรเหมาะกับคนที่อยากดูแลตัวเองทุกวัน แล้วก็พร้อมสำหรับการซ้อม พร้อมสำหรับการพัก แล้วก็พร้อมสำหรับการใช้ชีวิต เราเริ่มที่สเปคกันก่อนเนาะสเปคของเรือนนี้นะครับ หน้าจอจะเป็น AMOLED นะฮะ 1.5 นิ้ว 480 x 480 พิกเซลนะ กระจกให้มาดีมากครับ เป็น Sapphire Glass นะ เป็นกระจกที่คุณภาพ แล้วก็ให้ความสว่างสูงสุด 2,000 nit วัสดุตัวเรือนจะเป็นอลูมิเนียม น้ำหนักจะอยู่ที่ 42 กรัม อยู่ในมือก็ถือว่ากลางๆ เนาะ ไม่รวมสายนะ 42 กรัม ความสามารถในการกันน้ำอยู่ที่ 10 ATM นะครับ GPS นะครับ ให้มาเป็นแบบ multi-band นะฮะ ก็เป็น 6 ระบบดาวเทียม ก็ถือว่าค่อนข้างแม่นยำไปลองมาแล้ว ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว Amazfit ทุกเรือนในปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นในมุมของ Sport Watch หรือ Smart Watch GPS ของ Amazfit โอเคมาก ๆ อยู่แล้ว แล้วก็ให้แผนที่ออฟไลน์มาด้วยนะนำทางแบบ turn by turn และที่สำคัญก็คือนาฬิกา Smart Watch ไฮไลท์มันก็ต้องมีแหละ ก็คือมีทั้งไมโครโฟนแล้วก็ลำโพง ก็คือพูดผ่านนาฬิกาได้เลย มีเสียงผ่านนาฬิกาได้เลยนะฮะ คุยโทรศัพท์ผ่านบลูทูธได้ Start workout.
Which type of workout would you like to start? Walking, strength training, step training, yoga, dance, or free training?
Strength training.
Start workout.
ระบบปฏิบัติการก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS จุดเด่นของเรือนนี้ผมว่ามีอยู่ 3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกคือดีไซน์นะผมว่าดีไซน์เขา ออกเป็นแบบมินิมอลเรียบหรูนะฮะ ดูดีใส่ได้ทุกโอกาสใส่เป็นไลฟ์สไตล์ได้ จอค่อนข้างกว้างแล้วก็มองชัดทั้งในร่มแล้วก็กลางแจ้ง แล้วก็ที่สำคัญคือสายก็ค่อนข้างนุ่มให้มา 2 สีนะ สีดำกับสีส้มนะฮะ ก็มีความนุ่มใส่สบายนะ จุดเด่นที่ 2 ก็คือโหมดสุขภาพและโหมดกีฬาในเรือนเดียวที่ให้ฟีเจอร์มาครบเนาะก็มีทั้งวัด HR HRV SpO2 วัดอุณหภูมิ ผิวหนัง แล้วก็วัดระดับความเครียด พร้อม Recovery Score ประเมินการฟื้นตัว รวมถึง Bio Chart นะเป็นไฮไลท์ใหม่ของ Amazfit เขา Bio Chart เป็นฟีเจอร์ใหม่นะฮะ0ถึง100นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ากลางๆ เรื่องที่3นะครับก็คือแบตนะครับ แบตค่อนข้างอึด ใช้งานทั่วไปก็อยู่ที่ 21 วัน แต่ถ้าใช้งานแบบวิ่งเนาะก็อยู่ที่เปิดยาวตั้งแต่ต้นจนจบอยู่ที่ 33 ชั่วโมงก็คือแบบโอเคมาก ไม่ต้องชาร์จบ่อยเนาะแล้วก็รองรับโหมดกีฬาโดยเฉพาะที่กำลังฮิตก็คือ Hyrox ก็มีทั้ง Hyrox แบบ Race แข่งขัน หรือว่าการซ้อม Hyrox ก็มีโหมดแยกต่างหาก ฟีเจอร์เด่นๆของนาฬิกาตระกูล Amazfit แน่นอนก็จะมี Zepp Coach อยู่แล้วนะครับสำหรับแผนซ้อม 5K 10K มาราธอน Half Marathon ก็เรือนนี้ก็มีอยู่แล้ว ใช้คู่กับ Zepp App เรียกว่า AI Zepp Coach ก็คือตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่มีโค้ชแล้วต้องการแบบให้ AI มาดูแลจัดการเรื่องการ coaching ของเราในการวิ่ง แล้วก็มี Data เรื่องของการวิเคราะห์แบบเจาะลึกเรื่องของ VO2 max เรื่อง load เรื่อง recovery time ก็ตามมาตรฐานของนาฬิกาวิ่งทั่วไป แล้วก็ที่สำคัญคือมีแผนที่ออฟไลน์นำทางระหว่างวิ่ง trail ได้จริง Third Party เชื่อมต่อกับ Strava Training Peak Adidas Running แล้วก็อื่นๆนะฮะ ถ้าถามว่าเหมาะกับใคร ผมว่าก็เหมาะกับคนที่ไม่ได้วิ่งเยอะนะแล้วสำหรับคนที่แบบต้องการหาความแตกต่าง ไม่อยากจะใช้นาฬิกา Sport Watch อยากได้นาฬิกาสวยๆนะใส่ได้ทั้งวันอยู่แล้วนะก็เป็นนาฬิกาที่balance ทั้งเรื่องของสุขภาพ เรื่องของไลฟ์สไตล์และเรื่องของกีฬา คือถ้าวิ่ง 5 โล 10 โลผมว่าเรือนนี้ก็พอแล้วนะ ถามว่าเหมาะกับนักวิ่งทั่วไปไหม คือมันมีแผนซ้อมอยู่แล้วในนี้นะ แล้วก็มันก็มี Data พอสมควรนะ ผมว่าให้มาถ้าเราไม่ได้แบบวิ่งแบบจริงจัง performance ขนาดนั้น ผมว่าแค่นี้พอแล้ว อีกกลุ่มหนึ่งที่เหมาะกับเรือนนี้ก็คือคนที่ทำงานออฟฟิศนะอยากดูตรวจสุขภาพระหว่างวัน แล้วก็อาจจะเข้าฟิตเนสช่วงเย็น นาฬิกาเรือนนี้ก็แบบเรือนเดียวอยู่ นอกจากเรือนนี้แล้วก็จะมีอีก gadget หนึ่งที่ผมชอบมากก็คือ amazfit helio strap มันตอบโจทย์เรื่องความเรียบง่ายเนาะมันเป็นตัวสายวัดคุณภาพของการนอนการฟื้นฟู Recovery โดย sync ผ่านแอป Zepp ใช้คู่กับโทรศัพท์ ซึ่งมันสะดวกมากกำลังฮิตอยู่ในต่างประเทศ แล้วก็คือเหมือนใส่คู่กัน ไอตัวนี้ก็ใส่นอน ไอนาฬิกาก็ใส่ทำงานใส่วิ่งนะพอเราจะนอนก็เอาไอ้นี่ไปชาร์จ แล้วก็เราก็ใส่ strap นอนนะเพื่อวัดการฟื้นตัว เพื่อตรวจจับคุณภาพการนอน หลับลึกหลับตื้น เพื่อดูการฟื้นตัว เมื่อคืนใช้ strap นอนนะฮะ ก็เป็น 654 มี Deep Sleep REM Sleep Awake ตื่นมา 3 นาที แล้วก็จะมี Bedtime Journal ด้วยให้นะครับ มันเป็นสายรัดสำหรับคนที่อยากฝึกซ้อมจริงจังขึ้นมาหน่อย แล้วก็อยากจะรู้จักร่างกายแบบอย่างลึกซึ้งเนาะคือถ้านาฬิกาเหมือนแบบผู้จัดการชีวิตเราคอยจัดการดูแลระหว่างวัน ไอ้ตัวนี้มันก็จะเหมือนกับคนวิเคราะห์เรื่องของการฟื้นตัวเหมือนใช้คู่กัน ถ้าถามว่ามันใส่นอนอย่างเดียวเหรอ ไม่ใช่ มันสามารถใส่แล้วก็เล่นกีฬาได้รองรับกีฬา 27 ประเภท แน่นอน Hyrox แล้วก็พวก Strength Training พวก HIIT เนาะ strap ตัวนี้เนี่ยมันใช้ทำงานร่วมกับเนี่ยฮะ Workout ที่มีอยู่ในแอปเนี่ยเราสามารถใช้พวกนี้ได้เลย พวก Indoor Workout อย่างเงี้ยเนี่ยเราสามารถกดเข้าโดย sync กับ strap มีวิ่ง มีเดิน มี cycling ทั้ง Indoor Outdoor แล้วก็มี Hyrox นะครับ โดยกดเข้าจากตรงนี้ได้เลยนะฮะสมมติเรา จะวิ่ง treadmill นี่ heart rate เรา connect กับ helio strap เราก็สามารถ start ได้เลย นะครับ นี่ start โดยที่ หัวใจก็จะขึ้นนะ เนี่ย ขึ้นจากตัว strap ตัวนี้นั่นเอง คือมันไม่มีหน้าจอเราค่อนข้างเบากระชับ แล้วเราจะดู Data ได้ยังไง เราก็ต้องดูจากโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเพื่อดู Data ในแอปของเขาก็คือ Zepp App อันนี้เป็น Data ที่เกิดจาก strap ตัวนี้นะครับ ใช้แต่ strap ไม่ได้ใช้นาฬิกานะครับ ก็คือใช้ strap แล้วก็บันทึกด้วยโทรศัพท์นะครับ ก็จะได้ Data ประมาณนี้ได้ pace นะ ได้ heart rate เนาะได้รอบขาได้ช่วงก้าวเหมือนกัน ได้ training effect นะฮะ แต่พวก ไอพวกที่มันละเอียดเหมือนวิ่งโดยใช้นาฬิกา Balance 2 อะ Amazfit Balance 2 นะ มันจะบอก stat เยอะกว่า มันจะมี power รอบขาช่วงก้าวอยู่แล้ว แล้วก็จะมีพวกการเด้งตัวนะฮะ vertical ratio ด้วย มีการ contact time ส่วนตัวที่วิ่งเมื่อเช้าด้วยตัวนี้มันจะไม่มีบอกนะครับ มันก็จะมีแค่ pace heart rate รอบขาแล้วก็ช่วงก้าวเท่านั้นเอง training effect นะฮะ แล้วก็ใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android เหมือนกัน ตัวนี้แบตเตอรี่จะอยู่นานหน่อยอยู่ 10 วัน ผมว่าโอเคมากก็คืออาทิตย์หนึ่งชาร์จที ก็ถือว่าใช้งานสะดวก เพราะว่าแบตมันยาวกว่าพวกแหวนอะไรเงี้ย แหวนมันอาจจะสั้นกว่าเนาะ แล้วก็ถามว่าแล้วทำไมใส่นาฬิกานอนไม่ได้หรอ ผมว่าทุกคนรู้สึกไหมว่าพอใส่นาฬิกานอนมันจะหนึ่งคืออาจจะใหญ่เทอะทะสายมันคัน แต่ตัวเนี้ยมันรัดกระชับ แล้วก็มันสามารถใส่นอนได้สะดวกกว่า แล้วก็แบตเยอะกว่าพวกแหวนมันคือมันอยู่ตรงกลางระหว่างแหวนกับนาฬิกา ถามว่า gadget ตัวนี้เหมาะกับใครก็เหมาะกับคนที่ต้องการรู้เรื่องการ Recovery อย่างจริงจัง อันนี้แบบเจาะลึกสุขภาพแบบ ช่วงเวลาการนอนอย่างจริงจัง นักวิ่งนักสายฟิตเนสสาย Hyrox เนี่ยใช้คู่กันได้นะเรือนนี้ใส่ กลางวันตัวนี้ใส่กลางคืน ก็จบเลย ทำไมต้อง Balance 2 และ helio strap คู่กัน คือ 2 อย่างนี้มันเป็นเหมือนตัวผู้ช่วยอย่างที่บอก ตัวนี้เป็นผู้จัดการระหว่างวัน ตัวนี้เป็นนักวิเคราะห์ คอยดูทั้งครบด้านทั้งสุขภาพ แล้วก็เรื่องของ การออกกำลังกาย ความเครียดด้วยนะ คือช่วยให้เราเข้าใจตัวเองในรอบด้าน ช่วยให้เรา balance ชีวิตได้อย่างลงตัวระหว่างวันในแต่ละวัน balance 2 และ helio strap